ก็ในประเด็นที่เหตุยิงกันเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับก็มีคนร้าย 1 คนใช้อาวุธปืนยิงนายมโนชโพธิสุดเสียชีวิต ที่ รีสอร์ทเชื่อมสุขนะฮะซึ่งอยู่บริเวณบ้านอยู่ใกล้เคียงบ้านพักอาศัยซึ่งคนร้ายเนี่ยก็เฝ้าติดตาม ผู้ตายอยู่ก่อนสักพักหนึ่งแล้วเข้ามาก่อเหตุ นะครับซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเราได้ข้อมูลพอสมควรแล้วเรื่องประเด็นนี้ก็น่าจะประเด็นปัญหาส่วนตัวนะครับ แล้วได้วงจรปิดของคนร้ายก็คงต้องดำเนินการสืบสวนต่อไปก็คงให้ตำรวจในการทำงานเพราะเพิ่งเกิดเหตุวันนี้เองนะฮะคงใช้เวลาอีกไม่นานคงติดตามได้รายนี้ครับ
โอเคครับ